อ่ะสวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ มาอยู่กับพื้นที่สุ่มเสี่ยงอีกแล้วครับ โคลนทั้งนั้นเลยครับแถวนี้
เอาบางมาไปของเราได้
มันทรายดูดมั้ยเนี่ย
อ๋อ
ทำไมแกกล้าลงมาวะ
ผู้ผู้ถูกพูดมาในบ้านโหล
ดูว่ามันเละจัดอะ มาดูว่าจานเต้ยจะทำได้หรือเปล่าครับ
ลุง ปรับไปเนื้อลึกสองเมตร
ลึกสองเมตร
ครับนี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ปากมันเนอะปากสองปากเนี่ย ปากนั้นปากนี้
อ่า อ่า
สองเมตร ลึกอ่ะสองเมตร แต่พระเพียงมาน้องให้ได้ใจเลย ไปเธอดู
จะพูดปัญญาก็จะปรับเพื่อนอ่าโอเคงอปรับจะพูดปัญญา
ดิน ดินเละจัด โอ้แต่ข้างล่างดินเหนียวครับ
ไอ้นี่นอกไปเลยได้ดาเลยเฮ้ยเรื่องนั้นได้ดาก่อน
ตาเกียวตัวอย่างไหน ยาวไปนู่นเลย
ขาดเวทโน่เลย
เอา
ได้
หกล้อเดินตรงไหนงั้น
ฮะ
บางเดียวตัวเนาะหกล้อมันตรา
เอ๊ะกิมันอยู่ใจเนี่ยบัด
อ๋อเก็บมันอยู่ใจ
เอ๊ะ
เด็กน้องเลยดำสมอง
เฮ้ย เข้ามา เฮ้ย
โอ้แจ๋วทำได้สบายครับ
โอ้ยสีไทยกลัว
เรียกกูเลย
แต่ แท็กเริ่มมุดแล้วครับแท็กเริ่มมุดแล้ว <laughs> เงียบ <laughs> จกแต่ต้นนี้ไม่ได้งานเนอะเนาะ <laughs> ใช่ไหมแต่ต้น ดูอะ เอียงข้างหนึ่งแล้วครับ นี่นายหน้ากิตติมศักดิ์ครับ อันนี้วันนี้เพอะยังครับ
ยัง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 
อ๋อยังบ่
ยังไม่พอ
อ๋อยังไม่เพอะบ่
ในนาคิดที่ไปสัก
<laughs> โอ้ดูดูดู บิดตัวหาก่อนอู้ทำไมมันเหมือนจะจมอ่ะ
อืมมันจะจมอ่ะ
ครับตรงนี้มันเละกว่าเพื่อนเลยเนาะตรงนี้เนาะ อันตรายเหรอ
อะไรเลย
เอาบานเฮ้ย
อ่า
ไอ้เนี่ย ตลอดเออ เออยุ่งละ
มันยืนได้ไหมเนี่ย
เมตร เมตร
งาน เสี่ยงอย่างเลยตะตุง
โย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 กินยานะ โยโยยาเราโยได้ใจ ยา ใจนี่ เออจะทัดกันเนี่ย
มิดเทคไปแล้วอ่ะฮะ
มันจะจมมั้ยนี่
จะจมนะเนี่ยแบบเนี้ย จะต้องหาแมคโครมาสำรองไว้นะนี่คันหนึ่งนี่ รอมาลากเลยนะนี่ อ้าวพูดแล้วยังเงียบอีกครับโอ้ตาตุง <laughs> เครียดอีกแล้วเจองานแบบนี้เครียดอีกแล้วอะ
ทั้งเครียดทั้งซีเรียส
<laughs> จะเครียดเยอะเดี๋ยวแก่เร็ว จมก็แค่ดึงแค่นั้นเองครับ ไม่ยากไม่ยาก อยู่ที่ว่าจะดึงขึ้นหรือไม่ขึ้นแค่นั้นเอง
อะไรด่าอะไรนู่นเนาะ ที่นี่ด่าแล้วเนี่ย
พื้นที่ตรงมันก็ไม่เหมือนกันครับพื้นที่ตรงนี้ มีแข็งมีลม
นี่ต่อยบอกว่า
โคลนนี้เยอะจัดเลยครับโอ้โห แท็กหายไปแล้วอ่ะโอ้โห
โอ้นั่นเยอะแยะเลย สองเมตรได้ สองเมตรได้
อ่ะไปให้ได้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
เอาเลยแค่เอาแค่ได้แล้วไปเร็วรถมันจะจม
เอาแค่นี้นะ
เออ